เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องหลงรักแม่เลี้ยง แต่งโดยตาอนัตตา ผมชื่อจัน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทำงานรับเหมาก่อสร้างตามบ้าน จะให้ผมซ่อม จะให้ผมโมดิฟาย จะให้ผมทำไฟฟ้า เชื่อมต่อหลังคา มีเบอร์โทรเรียกใช้เรียกหาทันทีได้เลยครับ งานของผมเป็นงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อย ผมเป็นคนขยันมีความรับผิดชอบ มีลูกน้องที่คอยติดสอยห้อยตาม ทำงานให้อยู่สี่คน ลูกค้าที่ใช้บริการมีค่อนข้างมาก และหลายรายที่ติดใจจนเรียกใช้บริการซ้ำๆ จนบางครั้งก็ยังแนะนำกันแบบปากต่อปาก จนผมมีลูกค้าเพิ่ม เพราะงานที่ค่อนข้างเรียบร้อย เก็บงานเนี้ยบ น้อยครั้งนักที่ผมต้องตามแก้ไขงานของตัวเอง ลูกค้าจึงพึงพอใจ และเรียกใช้บริการกันเรื่อยมา ผมเรียนจบแค่ม หก เท่านั้น เพราะหัวทางการเรียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่หัวทางช่างกลับดีเหลือหลาย จึงมีคนชักชวนมาทำงานด้วยกัน อาศัยครูพักลักจำจนได้วิชา จึงแยกตัวออกมาทำงานที่บ้านเกิดเมืองนอน มีลูกน้องเอง เพราะพ่อไม่ค่อยสบาย จึงตัดสินใจกลับมาอยู่เสียที่บ้าน และทำงานที่นี่ และดูแลพ่อที่ป่วยไปด้วยกับทำงานที่นี่ไปด้วย ผมไม่ได้เจอพ่อมานานตั้งแต่จบม หก กระทั่งตอนนี้เพิ่งจะมารู้ว่าพ่อมีเมียใหม่ ชื่อจุ๋มอายุมากกว่าผมแค่สามปีเท่านั้น แม่เลี้ยงของผมเป็นคนผิวค่อนข้างขาว รูปร่างอวบอิ่มยิ้มง่าย พูดน้อย พ่อเล่าว่าแม่เลี้ยงของผมที่ชื่อจุ๋มคนนี้เดิมทีเป็นลูกจ้างทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปากซอยต่อมาพบรักกับพ่อเพราะพ่อเพราะพ่อเป็นคนมีเงิน พ่อชอบขายที่ จึงแกล้งจีบจีบ พ่อของผมอายุแค่ห้าสิบ ดูไม่แก่หรอกครับ ผมไม่อยากเรียกว่าแม่เลี้ยง งั้นขอผมเรียกว่าพี่จุ๋มก็แล้วกันนะครับ เพราะแกน่ะแก่กว่าผมแค่สามปี จะให้เรียกแม่เลี้ยงก็ออกจะตะขิดตะขวงใจ พ่อของผมแกเป็นชายช่างสนุก ช่างพูด ช่างยิ้ม ไม่แปลกนักหรอกที่พี่จุ๋มจะชอบพ่อ จนกระทั่งทนลูกตื้อของพ่อไม่ไหว แกเองก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่นี่ ห้องก็ต้องเช่า ข้าวก็ต้องซื้อ จึงตกลงใจมาอยู่กินกันกับพ่อ โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน พ่อแค่ให้เงินเดือนเหมือนจ้างเมียไว้ทำกับข้าวให้กิน แกเป็นคนดูแลความสะอาดในบ้านอย่างดีเลิศ ทั้งทำกับข้าวทำสวนไม่ค่อยติฉินนินทาชาวบ้าน เป็นคนเก็บตัวเงียบๆไม่ค่อยสังสรรค์กับใคร ผิดกับพ่อ พ่อของผมทั้งกินเหล้าทั้งสูบบุหรี่ จนเมื่อไม่นานมานี้นี่แหละ ที่ตรวจพบว่าแกเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายเพราะสูบบุหรี่จัด ผมจึงต้องกลับมา เพราะเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของพ่อ แม่ของผมก็ตายไปตั้งหลายปีแล้ว ผมไม่ค่อยได้พูดกับพี่จุ๋มเท่าไหร่ เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าจริงๆผมน่ะแอบรักเมียของพ่อ ก็แหม ทั้งอวบทั้งขาวน่ากินสักขนาดนั้นนี่ครับ แต่ขออยู่ห่างๆแบบห่วงๆ ก่อนที่นรกมันจะกินกระบาลของผม แต่ต่อมาอาการป่วยของพ่อกลับไม่ดีขึ้นเลย ยิ่งให้คีโมมะเร็งก็ยิ่งลุกลาม อยู่มาได้เกือบปีพ่อก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและลาโลกไป ทิ้งให้แม่เลี้ยง เป็นแม่ม่าย แกทิ้งเงินไว้ให้แม่เลี้ยงของผมหลายแสน ส่วนผมได้ทั้งหมดที่เหลืออยู่ ซึ่งเป็นสมบัติตกทอด ซึ่งเป็นลูกชายคนเดียว ผมไม่รู้จะให้แม่เลี้ยงไปอยู่ที่ไหนก็เลยปล่อยให้แกอยู่ที่บ้านไปก่อน แต่ถ้าแกอยากจะไปอยู่ที่ไหนผมก็ไม่ติดขัด ผมไม่คัดค้านเรื่องเงินหลายแสนที่พ่อให้แกไว้ ทั้งๆที่ญาติๆหลายคนต่างติฉินนินทาว่าเงินจำนวนนั้นสมควรจะเป็นของผมแต่ผมกลับไม่ติดใจอะไรเพราะพี่จุ๋มก็ดูแลพ่อผมเป็นอย่างดี ทั้งๆที่ญาติคิดว่าพี่จุ๋มแค่อยากได้สมบัติของพ่อหรือหวังรวยทางลัดนั่นเอง ทั้งๆที่พี่จุ๋มก็ลง ลงทั้งรักลงทั้งแรงเพื่อดูแลพ่อของผม ยอมรับว่าช่วงที่พ่อของผมป่วยนั้นมันหนักหนามาก สำหรับคนที่ต้องดูแลคนป่วย ทั้งอาการข้างเคียง ทั้งต้องใช้ความอดทนที่จะต้องดูแล จะว่าไปญาติญาติของผมต่างหาก ไม่มีใครคอยอยู่ดูแลพ่อของผม แค่มาเยี่ยมมาเยือนเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้น แต่ว่าก็ว่าเถอะ คนมาเยี่ยมน่ะ มาชวนคุย มาถามไถ่ ทั้งที่คนป่วยควรจะได้พักผ่อน กลับต้องมารับแขก แต่พอพ่อของผมตายไปคนเหล่านั้นกลับพูดจาหยามหมิ่นแม่เลี้ยงของผมสารพัด ว่าไม่ควรได้รับเงินจำนวนนั้น ผมสงสารพี่จุ๋มมาก สุดท้ายผมก็รู้ว่าพี่จุ๋มเองทนไม่ได้ ผมก็เลยพาไปอยู่ที่อื่นซะ ด้วยความเห็นใจเพราะพี่จุ๋มแกก็ไม่ค่อยมีปากมีเสียงกับใคร พอเจอถ้อยคำติฉินนินทา บางคนถึงกับพูดแขวะต่อหน้าต่อตา คนไม่ต่อความไม่ใช่คนน่าทน อีกทั้งแกเองก็ไม่ใช่คนที่นี่ ผมจึงลงทุนไปสร้างบ้านให้แกอยู่ต่างอำเภอ หลังจากมีที่ทางของพ่อที่ลงทุนซื้อเอาไว้ ผมก็เลยยกให้ เพราะเห็นว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรสักหน่อย ความผูกพันของผมกับพี่จุ๋มก็เลยเริ่มพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมพ่อถึงชอบพี่จุ๋ม ถึงขั้นขอให้มาอยู่ด้วยกัน และพ่อก็ถึงตกลงมอบเงินให้ มันไม่ใช่เพราะเสน่หา แต่เพราะพี่จุ๋มนิสัยดี เป็นแม่ศรีเรือนจริงๆ ทำอาหารก็อร่อย ก้มหน้าก้มตาทำงานจริงๆ ทั้งงาน ทั้งงานบ้าน งานเรือน คอยดูแลผมไม่เคยขาด ผมเฝ้าถามตัวเองซ้ำๆว่า ผมจะผิดไหมที่ผมหลงรักแม่เลี้ยง และถาม ถามตัวเองย้ำไปย้ำมาว่าจะสนใจคนอื่นทำไมวะ เมื่อมองมองดูแล้วที่นี่ก็ไม่มีใครรู้จักเรา ผมคิดเรื่องนี้อยู่นานมากจนกระทั่งบ้านสร้างเสร็จ แม้จะเป็นบ้านชั้นเดียวที่สร้างพอให้อยู่ได้ด้วยเงินลงทุนและการลงแรงของผมเอง ผมพาพี่จุ๋มไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ของเล็กๆน้อยๆเพื่อเข้าบ้าน และได้พูดได้คุยกัน ช่วงหลังเราค่อนข้างสนิทกันมาก ตั้งแต่ช่วงที่พ่อป่วยจนพ่อตาย เมื่อมองตาจึงเข้าใจ ดูเหมือนพี่จุ๋มก็ทอดสายตามองผมบ่อยๆ ผมยอมรับว่าผมก็ไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เหร่อะไร อีกทั้งผมไม่ใช่คน เกกมะเรกเกเรอะไร เรี่ยวแรงของผมก็ล้นเหลือ เย็นนี้ผมกลับช้ากว่าปกติเพราะต้องขนของเข้าบ้าน รอให้ของมาส่ง กว่าจะจัดของเสร็จก็มืดค่ำเต็มที บรรดาลูกน้องต่างทยอยกลับบ้านเพราะเมียโทรตาม เหลือแค่ผมที่อยู่ต่อ พี่จุ๋มก็เลยทำกับข้าวให้ผมกิน ผมดื่มไปเล็กน้อยจนไอ้พวกลูกน้องของผม ตอนที่ไอ้พวกลูกน้องของผมยังอยู่ พอได้เวลา พวกมันกลับไปแล้วที่เหลือผมก็เลยดื่มเสียจนหมด ตาช้ำๆเยิ้มๆ มีความกล้าเมื่อแอลกอฮอล์มันเข้าปาก จึงเอ่ยถาม ผมถามจริงๆเถอะพี่จุ๋ม พี่รักพ่อของผมจริงๆหรอ พี่จุ๋มหันมามองผม แกยิ้มนิดๆ ก็รักแต่เคารพมากกว่า เพราะแกช่วยเหลือพี่ตอนที่พี่ลำบาก พี่จุ๋มบอกยิ้มๆ พี่ตัวคนเดียวหนีมาตายเอาดาบหน้า เพราะที่ที่พี่จากมามันเจอคนไม่ดี พี่จุ๋มเงียบไปเมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ เพราะพ่อเคยเล่าให้ผมฟังว่า เดิมทีพี่จุ๋มเคยมีสามีมาก่อน เป็นสามีที่พ่อแม่หาให้ แต่สามีคนจีนมีเมียมาก ชอบทุบตีเวลาทำอะไรไม่ถูกใจ แกก็เลยหนีมา มีเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุด กับเงินไม่กี่พันบาท กับสามีที่หนีมาก็ไม่เคยเชิดชูให้จดทะเบียนสมรส ด้วยความเห็นใจ ทั้งผมและพ่อจึงตกหลุมรักแม่เลี้ยงคนนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่เป็นไร ผมจะดูแลพี่จุ๋มต่อจากพ่อเอง ผมบอกด้วยความเต็มใจสุดท้ายพี่จุ๋มก็ยิ้มให้ผม พวกเราเข้ากันได้ดี หลังจากเปิดอกพูดคุยจนกระทั่งผมสารภาพด้วยความจริงใจว่าผมนั้นมีความชอบพี่จุ๋มเข้าให้แล้ว ผมไม่ยอมกลับบ้านของตัวเองและแวะเวียนมาหยอดขนมจีบให้แม่เลี้ยงของผม จนกระทั่งพี่จุ๋มถามผมว่า จัน เธอทำแบบนี้ไม่กลัวคนเขาจะติฉินนินทาเอาหรอ พี่เคยเป็นเมียของพ่อเธอมาก่อน แต่จันกลับมาอยู่กินกับพี่ที่นี่ ผมยิ้มให้พี่จิ๋มสุดสวย ผมยิ้มให้พี่จุ๋มสุดสวย ผมไม่กลัวหรอก ความรักมันไม่เข้าใครออกใคร มันไม่เลือกคน มันไม่เลือกเพศ มันไม่เลือกสถานที่ ผมบอกด้วยรอยยิ้มอันพริ้มพราย ดวงตาเป็นประกายระยิบระยับ ไม่รังเกียจพี่หรอกหรอ พี่มีสามีมาแล้วนะ เธอถามค่อนข้างกังวล แต่ผมกลับส่ายหน้า ผมไม่สน พี่จุ๋มสนด้วยหรอ คราวนี้พี่จุ๋มถึงกับหลบตา พี่จุ๋มค่อนข้างจะเขินอาย ยิ่งดูยิ่งน่ารัก ยิ่งน่าทนุถนอมน่ากอดน่าฟัด จึงทำให้ใจกล้า ผมค่อยๆขยับเข้าไป ทีแรกผมจับมือของแกไว้ แล้วค่อยๆโอบไหล่ของแก ทีแรกพี่จุ๋มก็ตกใจพอสมควร แต่ยอมให้ผมกอดแต่โดยดี สุดท้ายพอเราถึงเนื้อถึงตัว ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ ห้องนอนแอร์เย็นฉ่ำ ผมซื้อแอร์ตัวนี้ และติดมันด้วยตัวเอง เตียงหกฟุตนี่ผมก็ซื้อประกอบเอง และเป็นคนเลือกผ้าปูที่นอนราคาแพงให้ ในที่สุด เมื่อพี่จุ๋มยินยอมพร้อมใจ ผมเองก็พร้อม เราสองคนมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว เรื่องความรักไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก แม้ว่าพี่จุ๋มจะไม่ได้มีผมเป็นคนแรก แต่ผมก็ปฏิบัติต่อพี่จุ๋มเหมือนเป็นคนแรกของเธอ เราต่างมอบความสุขให้แก่กันและกัน พาไปแตะความสุขที่หาไม่ได้จากที่ไหน พี่จุ๋มไม่รังเกียจผมและผมก็ไม่คิดรังเกียจ แม้อดีตของพี่จุ๋มไม่ได้สวยงามนัก แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของพี่จุ๋มไม่ใช่หรือ ความรักเริ่มผลิบาน ต่อมาพวกเราก็มาใช้ชีวิตร่วมกัน ผมจดทะเบียนสมรสกับเธอ ลงทุนกลับไปขอเธอกับพ่อแม่ที่แกหนีมา แม้ทางบ้านของพี่จุ๋มจะโกรธที่พี่จุ๋มหนีไป แต่ก็ยอมรับการตัดสินใจ พอรู้ว่า ผู้ชายคนนั้น นิสัยแย่เหลือเกิน และเพราะผมจัดงานพอเป็นพิธีและมอบเงินสินสอดให้ชนิดไม่น้อยหน้าใคร ไม่มีใครรู้ว่าผมจดทะเบียนสมรสกับแม่เลี้ยงของตัวเอง อยู่หลายปีดีดัก แต่รู้แล้วจะยังไง ผมกับพี่จุ๋มก็มีลูกด้วยกันแล้ว ผมไม่แคร์คำพูดของใครสักอย่าง สุดท้ายผมก็ขายบ้าน ขายที่ของพ่อ ทิ้งญาติญาติเพื่อมาอยู่กับเมียกับลูกของผม และพวกเราก็พร้อมจะมีความสุข ด้วยกัน ตลอดไป จบแล้วนะคะ หลงรักแม่เลี้ยงเนาะเป็นเรื่องสั้นที่ตาแต่งขึ้นมานะคะ อยู่ว่างๆค่ะ ช่องนี้ตาอ่า ไม่ได้เปิดมา ไม่ได้ไม่ค่อยได้ลงนิยายเนาะ อ่าวันนี้พอมีเวลาว่างค่ะ ก็เลยมีไอเดียแล้วก็ เขียนเรื่องสั้นขึ้นมานะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ขออภัยด้วยเนาะที่ มีกระตุกบ้างนะคะ หวังว่าจะอภัยให้เนาะ ขออภัยค่ะ ตาทำครีมหล่น ขอบคุณ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ อ่า เผื่อตาเขียนอีกเนาะ ตาฝาก ชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ แล้วเจอกันทางช่องเล็กช่องใหญ่ เนาะ รักนะคะบุญรักษาขอบคุณที่ช่วยเหลือตาทุกวิถีทางนะคะ สวัสดีค่ะ